ยินดีที่ได้พบกันนะครับเช้าวันอาทิตย์ 13 พฤศจิกายน วันนี้ หลังเกมพรีเมียร์ลีก คืนวันเสาร์นะครับ นัดสุดท้าย ของหลายๆทีมก่อนพักเบรกบอลโลกนะครับคืนนี้ยังมีแข่งอีก 2 คู่นะครับแต่สถานการณ์ ลุ้นแชมป์ ชั่วโมงนี้ต้องเรียกว่าเป็นใจให้กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะเมื่อคืนนี้ แชมป์เก่า นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านนะครับเอติฮัด คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ด ถ้าใครได้ไป ดูเกม ถ่ายทอดการแข่งขันเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ด ค้นพบ จุด อ่อนของแมนซิตี้แล้วก็สู้ได้อย่าง ไม่ใช่สู้ได้ครึ่งเดียว หรือครึ่งใดครึ่งหนึ่งนะครับสู้ได้ทั้งเกมแล้วก็ แถมช่วงเวลาทดเวลาบาดเจ็บ ก็ ยัดเยียดความปราชัยให้กับ แชมป์เก่าไปได้นะครับเล่นเอา เรียกว่าสถานการณ์การลุ้นแชมป์ปีนี้ เทไปฝั่ง อาร์เซนอลได้อย่างเพราะว่าอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ ชนะนะครับเมื่อคืนอาร์เซนอลชนะ นั่นก็หมายความว่า แต้มมันถ่างไปเป็น5แต้มไปแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็พักเบรกแบบนี้หมายความว่า แฟนในปืนใหญ่ก็ยิ้มแก้มปริเลยตอนนี้นะครับ <laughs> คือบางทีก็ เราช่วงนี้เราจริงๆไม่ควรจะพูดถึงเรื่องราวพวกนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น <laughs> แต่ก็ยังมีทีมสอดแทรกนะอย่าเพิ่งชะล่าใจ นิวคาสเซิลนะครับก็ไม่ละโอกาสที่จะเบียด เมื่อคืนนี้ยังเบียดสามารถเบียดเอาชนะคู่แข่ง อย่างเชลซีไปได้นะครับ1-0 ช่วงชิงการนำ ในกลุ่มนำนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่3ถึงแม้จะสเปอร์จะเอาชนะ ทีมคู่แข่งไปได้แต่เมื่อคืนนี้สเปอร์กับลีดก็สนุกนะโอ้ต้องพลิกไปพลิกมา <coughs> แต่ก็สุดท้ายก็สเปอร์ก็เบียด นะครับถือว่า นิวคาสเซิลก็มาดีปีนี้ เปิดแล้วสถานการณ์มันเปิดกว้างแล้วตอนนี้นะครับ ก็ดูกันยาวๆเอามาพูดถึงเรื่องของเราเด็กของ <laughs> ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ เปิดแอนฟิลด์ ต้อนรับ การมาเยือนของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ เป็นหนึ่งในหลายๆเกมที่ ต้องบอกว่า มัน ใจหายใจคว่ำเหมือนกัน <laughs> ถ้าพูดถึงที่โชคดีอย่างเดียวก็คือว่าครึ่งแรกอะ เราเป็น ไม่กี่เกมที่เราได้ประตูขึ้นนำไปก่อนทำให้เกมครึ่งแรกมันง่ายแล้วก็ผ่านำไป อย่างนั้นนะครับ พอครึ่งหลังมาก็เหมือนจะเป็นดูเหมือนจะเป็นงานง่ายนะแต่ว่าโอ้โหเซาแธมป์ตันก็มาดีเหลือเกินเพียงแต่ว่าจังหวะจบสกอร์เนี่ยมัน ไม่เด็ดขาดและอลิซงเบเกอร์ก็เข้าฝักเหลือเกินทำให้เลือกยากเลยว่าเมื่อคืนใครจะเป็น man of the match นะครับแต่โอเค คนที่ยิงประตู2ประตูเมื่อคืนนี้ดาร์วินนูนเยสก็สมควรที่จะได้รับการ ชื่นชมแหละว่าควรจะเป็น man of the match นะครับส่วนอลิซงก็ปิดทองหลังพระนะครับ สถานการณ์ของลิเวอร์พูลนาทีนี้ต้องบอกว่า ถือว่า เอาล่ะยอมรับได้ คะแนนวันนี้ ยังไม่ทิ้งห่างกับกลุ่มนำเท่าไหร่ตามซิตี้อยู่10แต้มตามอาร์เซนอลอยู่15แต้มใช่ไหมครับ อยู่ที่6ก็ มีโอกาสนะครับหลังพักเบรกบอลโลกนะครับ เรามาหลังพักเบรกบอลโลกนะครับ สถานการณ์น่าจะสนุกนะครับ แต่คืนนี้ กองแช่งทำงานนะครับ <laughs> เพราะผีน้อยผู้น่ารัก ลงเตะนะครับคืนนี้ เพราะฉะนั้น ห้ามพลาดนะครับ อดหลับอดนอนอีกสักวันหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาพักผ่อนก่อนไปดูบอลโลกกันยาวๆยินดีที่ได้พบกันนะครับผม มีสุขทุกคนในวันอาทิตย์สุดวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้วันนี้สวัสดีครับ